अञ्न्झा माद आणि लग not आ संकिले असंकिले सесть घामा आ सः <todic> तथा सने न पवनाय पहा Dhamma Bacupana, Dhamma Adhita Lamana, Dhamma Panjubana Lama Dhamma Asata Dhamma Bhayita, Dhamma Asata Bhayita, Asata Lamana, Dhamma

สัมพัทธะนิถัญจะชะนะนิสิโนวาไสยะนุวัญยวัตตะสะมิหัสตะมิโตหิตังสะตินะทิทะยังพรหมมัมมิตังโขเจนจิญาโน santi te sang upassamo sukho anicca vata sankhara upadhavany dhamma Santitesa bupasa musoko sampesa tamanti dewa นัโมตสัมมาอะภวโตอะระหัโตสมะสัพพทาสัตอะเนจานิจวาตสังขลาตัสอัทวาญาปัทวาญนรมิโต

สังสยาสัสาธุอา่หก็ปร้อ็พิธีบางาสกุลเดสอบแ้าขิบ่าาสิกสิดแส้าส้าสิกเดแดสาสิสิสี่สิ้าินหกสิน็้ว่าภากาง อย่างนมยากโลเด้อสองสทานางบุตรดีอินทขันอ่าหายไ,ไปโครควันมัยมนยากพรสามตะทาสาีสาสาส่ทิ้งอินทขันยันงไม่ยากโรคสีส่ทาทาติงคําอินทขันยังไม่โรห้าทะทาทัน ลำสิงอินทขันพบแตท่านางสินคำอินทขันอาลกเบยมยิบยาดพรอมกค่ัดอย่วางวางลวางคับ่นรถเด้อเอาขก้บมาลกหนึ่ง่อิจาร์เนมาที่โลเอลาเึ้นมาฮอรจาร์ยไปยาเด้อลยากพร้อมลูกเด้อ ti tiêu luôn cơ, ti tiêu mến luôn cơ mở luôn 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 ทางทีเรียลทีเ,ทเ,ทเโลูทีเซลิมิเ้อร์ต่อไปพอนอนมาสกัดผารีร่างผ้าสีร่างกุ่อเนาอ๋อไปดีมนจัลรผ้าออนตกินฟออ๋อน่บนขน มาฮันีพีธีโตการ,ารกาาญญาประตูคำสายอินทคันกระโจพเนาะอ่นนเครับขอเส้นดวงวิญญาณประตูินทคันคุณสุดวงวงสว์เดีพี่น้องเด้อสวัด,ว,ดว,ว่ดวา,าวะจะเจตดาพาบาลตะกุลกหน่อย